หุบเขากษัตริย์หรือ Valley of the King ครับ คลิปนี้มีความยาวประมาณ 8 นาทีนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับภาพโดยรวมของหุบเขากษัตริย์นะครับ ที่เห็นนี่เป็นแผนผังที่ออกแบบใหม่นะเป็นแผนผัง 3 มิตินะ ก็จะเห็นภาพด้านบนแล้วก็มองลงไปด้านล่างนะจะเห็นแนวที่เขาขุดลงไปใต้ภูเขานะ ก็ลึกและก็ชันนะ นี่คือ Valley of the King ซึ่งเป็นแผนผังของหุบเขากษัตริย์ ผมถ่ายมาแล้วก็ทำ Photoshop ไว้นะ ก็จะเห็นว่า แนวหุบเขาที่ลึกเข้าไปก็จะเป็นบริเวณที่ฝังศพนะ ซึ่งสมัยก่อนนิยมทำเป็นมัมมี่นะ ที่หุบผากษัตริย์แห่งนี้มีหลุมศพถึง 62 หลุมนะ ข้อมูลทั้งหมดก็มาจากแผนผังที่ผมถ่ายมานะครับ แล้วก็ข้อมูลบางส่วนจากไกด์ท้องถิ่นชื่อกาเลตซาลัสนะครับ กาเลตเขาเคยรู้จักกับด็อกเตอร์ซาฮีฮาวาสนะครับ น่าจะเป็นนักโบราณคดีเกี่ยวกับ Egypt นะ ข้อมูลหลายเรื่องถ้าไม่เข้าใจก็ถามเขา เขาก็ตอบมาทางไลน์นะครับก็ขอบคุณเขาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาของหุบเขากษัตริย์ก็คือเขาต้องการซ่อนศพหรือว่ามัมมี่ที่เขาทำไว้นะ ก็คือเอาไว้ที่พีระมิดก็โดนบุกรุกโดนขโมยนะก็ต้องมาซ่อนไว้ที่หุบเขาแห่งนี้นะเขาก็ขุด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 ให้ลึกที่สุดแล้วก็สลับซับซ้อนที่สุดนะ ก็ขุดลึกเข้าไปนะ เวลาที่เราเดินเข้าไปมันก็จะเดินไปตามช่องแคบๆนะครับแล้วก็ทั้งลึกและก็ชันนะ คนก็แออัดยัดเยียดกันลงไปนะ ลงไปตามทางแคบๆนะ พอไปถึงแต่ละจุดก็จะมีห้องโถงนะผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องโถงหลอกนะแล้วก็เขาคงกั้นเป็นระยะระยะไปนะ เพราะว่าเวลาเราเดินเข้าไปข้างใน พอถึงห้องโถงมองไปข้างบนก็เหมือนกับว่ามันมีกำแพงที่เขาปิดทึบแล้วก็เขาทะลุเข้าไปเป็นชั้นๆนะพอเข้าไปถึงในสุดก็จะเป็นส่วนที่วางศพหรือว่ามีมัมมี่อยู่นะ บางห้องโถงก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามบางห้องโถงก็ทำอย่างหยาบๆนะ แล้วก็บางห้องโถงก็มีมัมมี่ไว้นะแต่ว่าต้องเสียตังค์นะถ้าเข้าไปหลุมที่มีมัมมี่นะต้องเสียเงินเพิ่มเข้าไปอีกนะ สภาพของ หุบเขากษัตริย์ก็จะเป็นแนวยาวลึกเข้าไปตามร่องภูเขานะครับ ก็จะต้องนั่งรถไฟฟ้าซึ่งเขามีบริการนะครับก็นั่งกันเข้าไปนะ ก่อนที่จะเข้ามาตรงประตูใหญ่ก็จะมีบัตรจ่ายเงินนะก็จะมี QR code ให้แต่ละคนสแกนประตูก็จะเปิดเข้ามานะ พอมาถึงข้างใน รถนี้เราก็นั่งฟรีนะก็นั่งเข้ามาระยะที่ไกลพอสมควรนะ ก็คือเดินทางมาตาม ลูกศรที่ชี้นะ เมื่อเดินเข้ามาถึงหุบเขาที่อยู่ด้านใน อากาศที่ร้อนแสงแดดที่แรงกล้าทำให้ย้อนนึกไปถึงในสมัยที่มีการสร้างสุสานจำนวนถึง 62 หลุม ซึ่งหลุมสุดท้ายเป็นของฟาโรห์ตูตานคาเมนนะครับ หลุมแต่ละหลุมจะต้องใช้แรงงานคนจำนวนมากมายมหาศาลเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะเจาะให้ลึกและสลับซับซ้อนที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้มัมมี่รอดพ้นจากพวกนักล่าสมบัติ ให้ดูจุดสูงสุดซึ่งเป็นยอดภูเขาที่มีลักษณะคล้ายพีระมิด และจุดปากหลุมศพ ที่อยู่ด้านล่างซึ่งเขาขุดลึกเข้าไปใต้ภูเขานะ เพราะความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย และความศรัทธาต่อเทพเจ้าราที่เขานับถือนะครับ ก็จึงเกิดวัฒนธรรมความคิดเป็นแบบนี้นะ ให้ดูชั้นของหินนะครับจากด้านบนสูงสุดลงมาสู่ด้านล่างนะครับ การทับถมของชั้นหินก็ใช้เวลาหลายสิบล้านปีนะผมดูนะ ก็จะเป็นชั้นๆนะก็เกิดการทับถมกันมาไม่รู้กี่หมื่นกี่พันปีนะ ผู้คนทั่วโลกต่างก็หลั่งไหลกันมาดูความคิดความเชื่อที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกแห่งนี้นะ การฝังมัมมี่ใต้ภูเขาเป็นยุคสุดท้ายของมัมมี่นะครับ ความเชื่อเรื่องเทพเจ้าราก็ลดลงนะครับ ความเชื่อเรื่องศาสนาก็เข้ามาแทนที่นะ ยุคแรกของพีระมิดก็คือแบบขั้นบันไดนะครับ ต่อมาก็เป็นแบบมหาพีระมิดนะครับ แต่ก็ถูกลักลอบขุดหาสมบัตินะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาฝังที่หุบเขาแทนนะครับ ความเชื่อของมนุษย์ก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ก็ความเชื่อของชนชั้นสูงใน Egypt ก็ยังแอบซ่อนศพไว้ใต้ดินอีกนะครับ แต่สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ก็เป็นที่สนใจของคนทั่วโลกที่หลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมครับ คลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมลงไปยังสุสานหมายเลข 47 นะครับ ซึ่งเป็นสุสานของฟาโรห์ซิต้านะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ